พี่น้องปองปูปองปาย สุไหนสุคนสุแล้วสุแนวสุหยังเอ่ย รู้สึกปวดหัวตึบๆเนาะมันร้อน
ร้อนมาก
เหรอ ครับ
เออครับครับนะ
เอ่อเอ่อข้างสนามกีฬาบ้านแพงอ่ะร้านร้านร้านฟ้าใสการค้าน่ะ เออเออนั่นแหละไปบอกน้องเขาเลย
ฟ้าใสการดนตรีได้ไหม
มันส่งของสิ
อืม
ส่งยัง
จักบุรุษไอ้อย่างเนี้ยบุ โคตรเผ็ด
โอ้สวัสดีค่ะ
อากาศน่ากลัว
แล้วคนน่ะ
คนก็น่าย่าน
มันก็น่ากลัว
ตำเมียง เอ๊ะ ตำเมียงเมียงกล้วย
จะได้เป็นอ่ะ
กล้วยใส่บักเกียเครือเอียงกับบักบักเกียคืน แล้วก็อ่าบักมะเฟือง
นี่ถ้าเกิดดูดูดูจากสีแล้วกินคู่กับแหนมเอ็นข้อไก่จะอร่อยเนาะ กับลูกชิ้นยายป่วงอ่ะ
เออ ค่ะ คนละแนวเลย
เอาก็กินไปกับแก้มได้ไง
เออถ้าถ้าพวกอยู่ในวงเล่ามันไม่เลือกหรอก เนี่ยซื้อมาใส่นลูกเลย
โอ้ยสวัสดีค่ะ
จะฝ่าลงของด้วยคุยบอกด้วยเพื่อนลงของ
ลงอะไรอ่ะ
มันไม่น่าไว้ใจ
ใครไม่ลงหรอกเพิ่งจะกี่โมงเองเพิ่งจะสามโมงเอง
ลงมันเสียงเสียหาย
ง่วงนอนหาวนอน
พี่สามไม่ได้ยัง <laughs>
พูดคุยคอมเมนต์ได้นะฮะ อยากหลับ สักงีบเนาะ
บอดมักมาได้อาหารแบบ
อัน ต่อต่อ ต่อ ต่อ ต่อน้ำป้าหน่อยให้หน่อยแก้วหนึ่ง เป๊ปซี่โค้ก
เจ้าได้พวง
สวัสดีจ้าคุยสวัสดีจ้าเฮลเฮล
นะครับ
พ่อลุงปวง
เก้าพวงด้วยนี่
ครูเอไม่เห็น นภาเลยจ้า นภาคืออะไรอะฮะ แปลว่าอะไรอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับคุณเอคนงามสวัสดียี่สิบสองท่านนะฮะสวัสดีนะฮะ
ไม่เห็นอะไรนะ
อุ้ยหมา สวัสดียายปวงสวัสดีแม่บุญสวัสดียายปวงสวัสดีครูเอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาเผ็ดน้ำกัน
เต้าปวงครับ
เต้านะ
เต้าปวง
เต้าปวงหรือกุยปวง
<laughs>
โยดนภา สวัสดีค่ะแม่คิดถึงเหมือนกันสวัสดีครับ เหมือนเดิมจ้าเขาถามว่าครูเอไม่เห็น หาเลยจ้าคือใครอ่ะ
กล้วยกินบ่เป็นจ้ากล้วยบ่เป็นลาว
ครูเอเป็นอีสานใต้
โยดเหรอ โยดเหรอ โยดนภาเหรอ โยดนภา
หยดนภา เต้าหยด
เต้าโยด เต้าโยดเต้าตุยเต้าตาย สาวสกลสิได้ขึ้นห้องเพลงบอ สาวสกลสิได้ขึ้นห้องเพลงบอ
เรียชาตะกล
จ้ะ ไม่รู้อะ
กลเหรอชมพู่เหรอ
ชมพู่มันสกลเหรอชมพู่มันอุบลหรืออะไร
ชมพู่สกลนะ
สกลเหรอ
อืม
ก็ชมพู่มันก็ร้องอยู่แล้วก็ขึ้นร้องปกติอยู่แล้วนี่
โอ้ยหมาคาบหยังบัดนี้เอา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 คนไปไหนบัดนี้
ต่อดูซิต่อ
ต่อบังดูมาหยังน่ะ แม่มึงนี่มึงดีไปใส่
ต่อต่ออย่าไปไล่มันเอาให้มันกินโลดเอาไหนให้มันกินได้ไหมให้มันกินไปสงสาร ยายปัวไม่กลัวเป็นเบาหวานหรือจ้ากินโอเลี้ยงเอา
เบาหวานไม่เป็นถ้าไม่ไปตรวจเบาหวานความดันไม่เป็นถ้าไม่ไปตรวจ
เลอ
ถ้าไปตรวจก็จะเป็นเหมือนพ่อแหลม
เออ
เห็นไหม
แต่ว่ากินไหนไม่ข้อไก่จะไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันนะ
ไม่ไม่ไม่ต่อต้านนะ
ต่อต้าน
ต่อต้านแต่ไม่เบาหวานไม่เป็นแต่เป็นโรคไขมัน
<laughs>
ไขมันอุดตันเส้นเลือด
ไม่เป็นไม่เป็นเพราะว่าของเขาเป๊ะจริง สวัสดีค่ะ แม่นอนหรือยังคะแม่ไหนอะคะ
มีบุญอันนี้ต้นเงี้ยงก่อนนี่นะนี่
ไอ้นี่
อะไรอ่ะ
ไอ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  ไออะไรนะ
คุยดูดิมันไม่ปกติได้ไงมันไหลมันถึง
ไอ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 
อ้าวตอนเย็นเขาดูก็ได้ไม่เป็นไรลูกคิดไปก่อน
เดี๋ยวดู
คิดก่อน
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เอ
<laughs>
อ ต้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ฮะ เนี่ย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 ต้นใหญ่ๆเนี่ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เฮ้ยน่าใสมากขอบคุณฮะ กล้องหลอกหรือเปล่า อ้าวลบอะไรไปเนาะ ฮ้อนมาครับครูฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีหลี อุ้ยเป็นอย่างนอกสู หนูหนูหนูมานี่ซิใกล้ๆหน่อย มีให้พี่น้องคืองูเหลือมพันอ้อย งูเหลือมอิมงัว
เอิ้นมาหยัง เอิ้นมาหยัง
มามีงู
เอิ้นมาแกล้งเด้อ
งูเหลือมงัวคักๆว่ะ
นั่นวะ
<laughs> ไม่ยังอีกนะ
เก็บประแดก
อ๋อเอาไปกินอยู่ใส่
นี่จะไปกินเนี่ยทำบักมีอยู่นี่
อ๋ออ๋อโอเคตองอูสาว มีชุดเล่า เป็นตาสะอ่อนเนาะ เป็นตะขืนข้อ คุณเอพักผ่อนหรือยังครับพักผ่อนเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวคุณเอก็จะหาที่นอนตอนนอนกับป้าเนี่ย แม่นางงูเหลือม งูเหลือมงูหลามเป็นบ่ยาย
แม่น งูหลามอิ่มควายเลยครับลุง
อิ่มยังก่อน
งูหลามอิ่มควาย
อืม ใครยังไม่ทานแหนมเอ็นข้อไก่สั่งเลยนะบอกเลยอร่อยมาก อันตรายนะจ๊ะโรคเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดเวลามันเป็นมันจะตายเลย อึดอัดหายใจไม่ออกว่ะมา คุณเอครับสองสามเมษา มีงานไหมครับยาย
สองอะไรนะ
สองกับสามเมษา
ได้ยินว่าต้นเดือนมีนา
เออแต่ยังไม่แน่เพราะว่าใครไม่บอกเลยเนาะ
เพราะว่ากำลังปรึกษาใคร
เมื่อไหร่คุณเอตามแดนเดอร์เซอร์โอ้แดนเซอร์มันก็มาเรื่อยๆมันก็มาพยอยมากลับกลับมากลับมากลับมาไง เมื่อคืนลำซิ่งจัก โม่ คุณเอกลับก่อนคุณเอกลับเที่ยงคืนเพราะคุณเอไปแค่ relax แค่เต็มที่เก้าชั่วโมงสองชั่วโมงแค่นั้นแหละค่ะคุณเอไม่อยู่ถึง เนาะมันมีงานเอ่อเดี๋ยวจะทำแหนมให้ลูกค้าอีกเดี๋ยวไม่ได้ทำส่งเพราะว่า ลูกค้าที่สั่งมาหลังหลังจากที่เราปิดไลฟ์แล้วก็คือจะเป็นรอบต่อไปเพราะว่าคุณเอจะทำให้มันสดๆแล้วก็ส่งสดๆไม่เอาของค้างคืนส่งให้ลูกค้าเลยนะฮะ ชอบทำของสดแบบยายเนาะเราก็ทำของสดเพราะมันเป็นแหนมไง มันมันสดๆมันไม่เป็นแหนมสุกแล้วแล้วก็ส่งไปไม่ใช่นะ
ไม่ถ้ามีเวลากินนะอาทิตย์ไว้ไว้เป็นอาทิตย์ก็ยังเหมือนเดิมดิ
ใช่
อืม ถ้าเราแยกแป้งอยู่ไหม
สวัสดีครับพี่ต้น
หนุ่มต้นคนเมืองยศ
เมื่อเอาเฮ้ย พี่ต้นก็สั่งไปแล้วนะพี่ต้นก็สั่งไปแล้วแหนมเอ็นข้อไก่จะสั่งอีกเมื่อไหร่คะเนี่ยรอเนี่ย
ลงต้นใดบ่ละสูตรลูกชิ้นว่าสูตรอัน น้ำจิ้มนั่น สูตรเอาไปให้ตะกี้
ครูเอกลับมาสาวน้อยแล้วอุ่นใจแหนมครูเอขายยังไงคะ เออแหนมครูเอชุดละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทค่าจัดส่งชุดแรกห้าสิบบาทชุดต่อไปสิบบาทสิบบาทสิบบาทแต่ว่าตอนนี้ครูเอโปรโมชั่นนะฮะครูเอโปรโมชั่นก็คือ สั่งกี่ถุงก็แล้วแต่ค่าจัดส่งครูเอเอาแค่ห้าสิบบาทพอ จริงๆเดี๋ยวไปเอาที่บ้านแพงโอ้ยไปเอาที่บ้านแพงก่อนนะจะมีบอนอจะมีให้บอ
ผู้ใดอ่ะน้องต้นบ่
คุณต้น
เรามาดูเลย
ก็ไม่ไม่ถ้าเกิดไม่ได้สั่งว่าครูเอจะไม่รู้จะมีให้หรือเปล่าไงยายเพราะว่าฉันทำเป็นเป็นเป็นออเดอร์เป็นออเดอร์ไง
อ๋อ ต้องสั่งไว้นะครับสั่งไว้
สั่งสั่งครูเอไว้แล้วก็มาเอาที่บ้านแพง วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกครูเอจะทำนะฮะ อ๋อ อ๋อที่ที่เขาถามว่าสาวโยดก็คือแม่ผู้ช่วยใช่ไหมใช่ค่ะสาวโยดก็มีคนเดียวแหละสาวโยดอะ
หยดนภา
โยดนภาไงสาวโยดจะไม่มาเลย
หญ้าบุพริกท่านแล้วอยู่ลูกสาวข่อย
มันทักหาเจ้าบ่
ครับ
ว่าจะไหน
มันมันยากเวียก
อ๋ออยาก
ยากหญ้าบักพริก
อยากอยากมาพลิกอยู่
ว่าหันว่าลกกระเทียมกับหอมลกกับบ่ได้ค่าดอกแม่เอ้ยถือแห้งไปนะมันนี่ว่ายากหญ้าบักพริกบัดนี้
เอ่อซื้อแหนมคูเอสามร้อยส่งกทมได้หรือเปล่าได้ค่ะค่าส่งห้าสิบบาทด้วยนะค่าส่งห้าสิบบาทนะฮะก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบทักเฟซยายยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมยืมโทรศัพท์ยืมโทรศัพท์ยายยืมโทรศัพท์ยายหน่อย
ยืม ยืมเหรอ
อ้าวที่รักไปไหน
ที่รักของคนอื่น
พี่วุฒินะฮะช่างมิกเสียงของเรา
ก็เห็นเลย
เช็คเศร้าเช็คอย่าง
จะทำอะไร
เห็นฉันเห็นนี่ไงเพราะเฟซจะผมประมาณห้าร้อยเฟซนะฮะถ้ารับก็ทักไปหาเฟซนี้นะฮะ
อืม
คุยไม่มีเก็บปลายทางนะฮะเพราะว่าคุยไม่ได้ไปทำเรื่องไว้ฮะขอโทษจริงๆนะฮะไม่ได้เก็บปลายทางทักเฟซนี้มาเลยนะฮะทักเฟซนี้มาคุยได้เลยทักเฟซนี้มาคุยได้เลยฮะเดี๋ยวยินดีให้คำปรึกษานะฮะเฟซนี้ <coughs> เห็นไหมฮะเห็นแล้วเนาะทักข้อความมาได้เลยคุยเข้าไปอ่านนะฮะทักข้อความมาได้เลยนี่เฟซนี้นะฮะ
เออเออ
เดี๋ยวคุณเอจะเข้าไปบอกอ่าวิธีการโอนการรับส่งยังไงรับรองอร่อยค่ะถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงินเลยจริงๆนะฮะยินดีคือเฟซกิติถูกต้องฮะเฟซกิติทองวณิชเข้าไปเข้าไปกดข้อความไว้เลยเดี๋ยวคุณเอจะเข้าไปตอบทักข้อความมาไว้เลยนะฮะ
อืม
ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนขอบคุณมากๆนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็มีประมาณหลายถุงเลยที่ยังไม่ได้ทำและส่งเพราะว่าทักมาถามเมื่อเช้ากับทักมาถามเมื่อคืนเพราะว่าครูเออยากอยากทำแล้วส่งสดๆให้ให้วันต่อวันนะฮะใครมาเอ่ยยังไม่รับนะฮะ <laughs> เพราะไลฟ์สดอยู่ นะฮะ บรรยากาศวันนี้ก็แบบว่า แมแมมันนอเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะที่ยังอยู่พูดคุยเมาส์มอย นะฮะคุยกัน คุยก็เพิ่งมาถึงงานมากับพี่คุณครูปลอใสใจบดี นะฮะ บรรยากาศแบบ แมนบานอเนี่ยบรรยากาศเนี่ย ปัตยานครั้งเด้อบรรยากาศก็ได้ อ้าวทำไมออกคนออกไปอ่ะ ไม่ซื้อไหนไม่เป็นไรพูดคุยกันก่อน ไม่ซื้อไหนไม่เป็นไรฮะพูดกันก่อนครับ อ่ะมามา โอ้ยอยากกลับไปบ้านจังเลยเนาะ
ครูเสร็จยัง
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ เอ๊ะเสียงฟ้าพึมบึมเด้ มานี่แม่นบ่น้อ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะฮะสวัสดีด้วยนะคะ ป้าทำอะไรคะ
ต้มยำปลาค่ะลูก
โอ้นี่มีต้มยำปลาคงมีต้มยำปลา
นี่เป็นปลาค่ะ
น่ารักครับขอบคุณครับ ต้มยำปลานะฮะต้มยำปลาที่ทานคู่กับแหนมเป็นข้าวไก่อร่อยมาก <chuckles> โอ้ย อากาศแบบ อากาศแบบนอยอ่ะ นอยเลยอ่ะอากาศนอยอ่ะอยากร้องไห้อ่ะเจออากาศแบบนี้อยากร้องไห้นอย แต่ก็โชคดีว่าได้พัดลมจากป้าบุญนะฮะมานั่งกับป้าบุญ เย็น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 ฉ่ำๆ โอ้ยอยากเรือดังๆจังเลย อยากเรือดังๆอะเนาะ แบบ เรืออะ มันยังมาขายเนาะเนี่ย อยากขาวเหมือนคนอื่นนะเมื่อไหร่ผิวจะขาว ผิวไม่ขาวเลยเห็นไหมเนี่ย แต่ก็ผิวก็เนียนๆอยู่ พยายามรักษาตัว เราจะกลับหัวหินน่ะดำมากเพราะว่าเที่ยวที่หัวหินน่ะ ขับหัวหินเป็น ทะเลเนาะมันเป็นแดดอ่ะ ขับจนดำหน้าไหม้หมดเลย กลับมารักษาใหม่ที่บ้านแพง เริ่มต้นใหม่ ก็คงจะกลับหัวหินทีก็นู่นแหละอ่ะอีกปีหน้า ปีหน้าก็ได้กลับกลับบ้าน ไม่เห็นมีใครพูดคุยกับครูเอเลย เหงานะเหงานะ เหงานะฮะ อ้าว เมื่อกี้ปั่นเสร็จแล้วเหรอ ไวจัง เอ๊ะ ยังไม่ได้ยินเสียงปั่นเลยอ่ะ ไป วนมาค้างยืดย้อยหมดแล้วเนี่ย ดูกล่องข้าวยายป่วง เป็นตัวสาว เนี่ยนอนเลย ให้มีใครพูดคุยคุยเองก็จะหลับให้ดูนะ โอ้เหนียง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 อ่ะ ให้มีใครพูดคุยคุยเองจะหลับให้ดูเลยนะกลนคอคอคอให้ดูเลยนะ ถ้าไม่ได้พัดลมบ้าบุญก็ตายนะ ร้อน พายุฤดูร้อนมาแล้ว โอ้ย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายทุกคนเลย